วันนี้นะครับมาอยู่ในเกมเมลอนเมกา EP 1ก่อนที่จะดูคลิปนั้นไปกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ใช่ดิ
สวัสดีครับ พบกับช่อง เจม นะครับ เอสดีพูเอสดี พร้อมกับเกมเมลอนเมกา แล้วก่อนที่จะไปรับชม ก็ ไปพบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มนะครับ ตอนนี้ เมลอนเมกาก็อัปเดตแล้ว อันไอ้เจ้าหัวนี่เดี๋ยวผมค่อยมาสอนนะครับไอ้หัวนี่หัวเนี้ย นะครับ เดี๋ยว หลังจากที่เริ่มคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดกดไลค์ด้วยนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ใส่ต่อครับ และ ไปกัน เอ้ยเพื่อนเราต้องฆ่ามัน อะไรวะเนี่ย ภาษาอะไรวะเนี่ย บ้าทุกคน ฆ่าเลยย่าย่า เด็กๆ นายเยอะกว่าฉันก็ไม่รอดหรอก เดี๋ยว จับ อีกแต่มือเช เออเจ็บนะมึง ตายไป อย่า ไปมันก็เดินเลย ดีเข้าไปคนหนึ่ง เฮ้ย เราเข้ามันอย่า เออ ตุยไหมล่ะ โอ้ เอาไปก่อนเอาไปก่อนหาแล้วไม่ได้ นี่ โอ้ my god เฮ้ยซอมบี้มันเผาพันธุ์มันโหดด้วยกันเนี่ย แกต้องตาย ถ้าเสียงซอมบี้แกต้องตาย ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์เหรอไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม แกต้องตาย ย่าเอือ เอือเอือ อะ ดีกูยังรอดเฮ้ยไม่ใช่ขอโทษนะครับ ดีผมยังรอด เบื่อ จบ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ บ๊ายบาย